Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงตู้กาชาที่มีชื่อว่าฉลองครบรอบ 6.5 ปีคัดเลือกเทศกาลกาชานะครับไปเราไปดูข่าวสารกันเลยครับ ในหน้าของข่าวสารนะครับเขาจะมีการชูโรงก็จะเป็น mobile suit 5 ดาวสายก่อกวนนะครับผมชื่อว่าสไตโลกในวงเล็บสกายคิระเวอร์ชันนะครับสายแปลงร่างนั่นเองนะซึ่งตัวนี้ก็จะมีการปรับปรุงความสามารถใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าว้าวมากๆนะครับอ่ะเอาละเรามาว่ากันต่อนะครับ ตรงนี้นะครับผมเขาก็มีการบอกว่าเขามี5ดาวตัวอื่นมาให้เรากดด้วยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็เงื่อนไขต่อมานะครับผมก็คือ กดเพชรนะครับทุกๆครั้งที่3นะครับผมจะมีการลดเพชรจาก80เนี่ยเหลืออยู่ที่40 เม็ดด้วยนะครับผมต่อมานะครับผมตรงนี้ก็คือ Pick up Unit สามารถเลือกได้นะครับนั่นหมายความว่าเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้กับ Mobile Suit 5 ดาวตัวไหนนะครับผมเพิ่มโอกาสในการได้นั่นเองนะก็ไม่รู้ว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงนะครับผม คนกดเท่านั้นที่จะรู้นะครับโอเคต่อมานะครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นนะโปรโมชั่น step ของตู้นี้นี่เองนะครับ ผมขออนุญาตเรียงเป็นไทม์ไลน์เลยแล้วกันนะครับผมจะได้เข้าใจกันเนาะกดเพชรครั้งที่1นะครับ ตรงนี้จะได้นักบินเสริมนะครับผมชื่อว่าคางาริยูระอัตฮาเข้ามานะครับผมแล้วก็ได้ตรงนี้นะครับผมเหรียญตาอีเวนต์นะครับเหรียญตาอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเหรียญตาอีเวนต์เลเวล4ของ อีเวนต์ตัวนี้นะครับผมครบรอบ 6.5 ปีภารกิจ Love is the Pull of the Star นะครับให้เข้าใจกันด้วยนะว่าเหรียญตาอีเวนต์นี้ไม่ใช่เหรียญตาอีเวนต์ของอีเวนต์จัดอันดับนะครับไม่ใช่นะให้เข้าใจกันตรงนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับ อีเวนต์จัดอันดับไม่เคยมีเหรียญตาเกิน2เหรียญนะครับ ต่อมานะครับผมการกดเพชรครั้งที่2นะครับจะมีนักบินเสริมมาให้2คนนะครับคนแรกก็ชื่อว่าลักคลายนะครับผมแล้วก็คนที่2เนี่ยชื่อว่ามิเรล่าฮอคนะครับตามนี้นะ ถัดมานะครับกดเพชรครั้งที่3นะครับรอบนี้ก็จะได้แค่เหรียญตาอีเวนต์เลเวล5มาเท่านั้นนะครับผม ต่อมานะครับกดเพชรครั้งที่4นะครับจะได้ตั๋วกาชา5ดาวมานะครับ อันนี้ขอเน้นย้ำนะ เป็นตั๋วสุ่มนะครับตั๋วสุ่ม5ดาวนะครับเน้นย้ำอีกรอบ ต่อมานะครับผมก็จะได้ลูกเรือนะครับของซีรีส์ G-Cell นะครับชื่อว่าอดัมสมิธนะครับผมถัดมานะครับกดเพชรครั้งที่5นะครับผมรอบนี้ก็จะได้ไอเทมมา2ชิ้นนะครับอันแรกเลยก็คือใบปลดช่องนักบินเสริมระดับ5ดาวนะครับ และอีกอันนึงก็จะเป็นดาวม่วงของ Mobile Suit นั่นเองนะครับผมและมีของแถมคือเหรียญตาอีเวนต์เลเวล6มาให้ด้วยตรงนี้นะครับ อ่ะต่อมานะครับผมกดเพชรครั้งที่6นะครับอันนี้จะไม่มีอะไรนะมีแค่ส่วนลดเฉยๆนะครับผม ต่อมาจะเป็นการกดเพชรครั้งที่7นะครับการกดเพชรครั้งที่7ก็จะได้แค่ใบปลดช่องนักบินเสริมระดับ5ดาวเท่านั้นนะครับผมอ่ะครั้งที่8นะครั้งที่8ก็จะเป็นดาวม่วงของ Mobile Suit นะครับครั้งที่9ไม่มีอะไรนะครับผมแค่ส่วนลดเพชรเฉยๆนะและครั้งที่10นะครับผมก็จะมีใบปลดช่องนักบินเสริมนะครับผม5ดาวมาให้1ใบนะครับดาวม่วงของ Mobile Suit ด้วยและก็ชิ้นส่วน custom S นะครับผมของ Mobile Suit มาให้ด้วยนะก็จะมีอยู่ทั้งหมด3ชิ้นนะครับผม ต่อมานะครับครั้งที่11นะครับผมก็จะได้ตั๋วสุ่ม Mobile Suit 5ดาวเหมือนกันนะครับผม เหมือนกับ การกดเพชรครั้งที่4นั่นเองนะตั๋วเดียวกันนะครับและสุดท้ายกดเพชรครั้งที่12นะครับผมจะได้ตั๋วเลือก Mobile Suit 5ดาวนั่นเองนะขอเน้นย้ำนะครับมันเป็นตั๋วเลือกนะครับอยู่ในครั้งที่12นั่นเองนะโอเคครับผมมาต่อมาเรามาดูเรื่องของตัวเลือกกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะอันนี้ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผู้เล่นก็จะเห็นรายชื่อหน้าตา Mobile Suit 5ดาวที่เขาจะใส่เข้ามาในตู้นั่นเองนะครับโอเคอ่ะเลื่อนลงมาแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตมาดูรายชื่อตั๋วสุ่มนะครับผมตั๋วสุ่ม5ดาวกันก่อนนะว่ามีอะไรนะครับตั๋วสุ่ม5ดาวตรงนี้นะครับผมก็ดูแล้ว จะเป็นตัวที่ ตกรุ่นไปแล้วซะส่วนใหญ่นะครับผม เป็นตัวที่ตกรุ่นไปแล้วซะส่วนใหญ่แต่ไม่ใช่ว่าตัวที่มีการปรับปรุงความสามารถเนี่ยจะไม่ได้อยู่นะครับนี่เขาอยู่ด้วยนะสไตล์โลกสกายคิระอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเปอร์เซ็นต์ก็คือ 2.941 นั่นเองนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับผม ไหนดูซิมันสุดอยู่ที่ตัวไหนเนี่ย โอเค Gundam Aerial ไม่มีนะครับ ก็น่าจะสุดอยู่ที่ RX 93 FF New Gundam ตัวนี้นะครับมันน่าจะสุดอยู่แค่ตรงนี้แหละนะครับสำหรับตั๋วสุ่ม Mobile Suit 5ดาวนะครับผมก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะ ยกเว้นแต่ว่า มันจะได้ตัวที่ปรับปรุงความสามารถมาใหม่นะครับผมส่วนตั๋วเลือก Mobile Suit 5ดาวนะครับก็อย่างที่เราทราบกันไปนะครับบอกไปเมื่อกี้แล้วว่าเราต้องกดไปถึงครั้งที่12นะครับผมมันจะมีตั๋วเลือกมาให้นะครับเพราะฉะนั้น ในเมื่อเรากดเยอะขนาดนั้นน่ะ ไอตัวที่มันอยู่ข้างในตัวเลือก Mobile Suit 5ดาวนะครับมันก็เลยว้าวกว่านะครับผมบอกได้เลยว่าว้าวกว่านะแล้วก็คุณสามารถเลือกได้ด้วยนะครับผมตัวเด่นๆมาเลยนะครับก็จะเป็นแคมเฟอร์นะครับนี่แคมเฟอร์แล้วก็ต่อมาก็มีตัว combine ด้วยนะครับผม Double Zeta Gundam นะครับผม คู่กันนะ ที่เขาเรียกว่า Triple Zeta นั่นแหละนะครับผม ควีนมันสานะครับก็อยู่นี่นะครับผมมันอยู่ในนี้นะ ว้าวมากๆนะครับสำหรับตัวเลือกนะครับแล้วก็นี่ครับผมกันดั้มแอเรียลนะครับผมแล้วก็ดาริบาเดก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับนี่ก็ไม่ใช่มีแต่เฉพาะคู่ combine ซีรีส์เซต้านะครับผมกันดั้มบาวาทอสลูปัสบวกกับกันดั้มกุชเชียนรีเบคก็อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมบอกได้เลยว่าไอตัวเลือกนี่เยอะนะมีอะไรให้เราได้เลือกตื่นตาตื่นใจมากนะครับเพราะว่าเรากดไป12 ครั้งอะเนาะเพชรมันก็ต้องเสียเยอะนะครับผม ถัดมานะครับผมเรามาดูตั๋วรางวัลกันบ้างว่ามีอะไรนะครับผมอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าตู้นี้เนี่ยครับการกด1ครั้งเนี่ยจะได้ตั๋วรางวัลมาที่100ใบนะครับผม มาว่ากันต่อนะครับเริ่มแรกจะเป็นเรื่องของดาวม่วงนะครับผมตรงนี้ก็อย่างที่เห็นนะว่าจะเป็นดาวม่วงของ Mobile Suit 5ดาวเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าใครสนใจนะครับผมก็ลองกดเลื่อนๆดูได้นะครับตรงนี้จะมี Mobile Suit คู่ combine อยู่ด้วยนะครับผมตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีอยู่ที่3คู่ด้วยกันนะครับซีรีส์ซีดนะครับแล้วก็ซีรีส์ยูนิคอร์น ซีรีส์ดับเบิลเซต้านะอีกอันนึง อันนี้มันน่าจะมีนะซีรีส์ นี่นะครับผมซีรีส์ไอออนบัตนะครับก็มีทั้งหมด4คู่นะครับอย่างที่ผมเห็นนะโอเคนะครับผมราคาก็จะอยู่ที่250นั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นนักบินเสริมนะครับในส่วนของตรงนี้ก็ผมเชื่อว่าน่าจะมาครบนะครับผม น่าจะมาครบทุกซีรีส์นะ ถัดมานะครับ ใบปลดช่องนะครับอันนี้ก็ราคา300นะครับผม300ต่อใบนะถัดมานะครับผมก็จะเป็นถัง EN นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นถัง EN เฉพาะแต่ Mobile Suit 5ดาวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมีถัง EN อเนกประสงค์ด้วยนั่นเองนะส่วนหัวข้ออื่นๆนะครับผมตรงนี้ก็จะมีแต่เหรียญตาเลเวล2ของนักบินเสริมเท่านั้นนะครับนี่มีแค่นี้เอง ต่อมานะครับเรามาดูความสามารถลูกเรือกันดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมลูกเรือก็มีชื่อว่าอดัมสมิธนะครับจากซีรีส์ G-Cell นั่นเองนะครับผมโอเค เรามาดูกันนิดนึงนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเลเวลเต็ม max ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะว่ามันจะเน้นไปเรื่องของการยิงปืนนะครับผมอันนี้เรามาดูเรื่องของ skill นะ skill ก็คือทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีโดน 100% นะครับตรงนี้เลย5 วินะครับผมหลังจากเริ่มเกมไปแล้วนับไป 5 วินะครับจะมีโอกาส 100% นะที่จะเกิดสถานะทำลายยุทโธปกรณ์ในวงเล็บโจมตีโดน 100% ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับเป็นระยะเวลา 20 วินั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ ข้อมูลตามปกตินะครับผมแต่ถ้าเรากดใช้งานนะครับก็คือต้องใส่กับยานแม่ของซีรีส์ G-Cell นะครับผมพอเรามาดูตรงนี้นะอันนี้เป็นหนังสือสีเขียวแล้วนะครับเรียบร้อย มาดูกันนะครับ เรื่องของ skill เนี่ยมันจะเปลี่ยนนะครับผมจะเปลี่ยนไปนะ จาก การแสดง จากระยะแสดงผลนะครับ20 วิมันจะเพิ่มเข้ามาเป็น 30 วิแทนก็จะเป็นตามนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า 20 วินี้ก็ถือว่านรกแตกแล้วนะเจอ 30 วิเข้าไปก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับผมถ้าโดนจังหวะดีๆก็คือเรียบร้อยได้นะครับ บอกได้เลยว่าเรียบร้อยได้นะ ถัดมานะครับผมเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของตู้นี้กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มจากกลุ่มปกติกันก่อนนะครับ เลื่อนลงมาแล้วนะเกรด5ดาวนะครับผมจะอยู่ที่ 4.5% นะครับ4ดาวจะอยู่ที่ 7.5% นั่นเองนะครับนี่ ไอ้ส่วนของตรงนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้3ตัวนะครับผม เราสามารถไปเลือกเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะว่าจะเพิ่มให้ตัวไหนนะครับส่วนตัวที่ถูกล็อกไว้เนี่ยก็คือสไตล์โลกสกายคีระนั่นเองนะ มันจะเป็นตามนี้แหละนะ เรื่องของ4ดาวนะครับตรงนี้ผมไม่อยากจะให้ไปสนใจกับ4ดาวมากนะครับเพราะว่า4ดาวตรงนี้มันเป็น4ดาวเกลือนะครับผมให้ทราบกันด้วยนะตู้นี้เราเล็งแต่เฉพาะ5ดาวเท่านั้นนะครับผมถ้าหากว่าอยากได้นะต่อมานะครับกลุ่มแน่นอนจะเห็นว่าเกรด5ดาวจะอยู่ที่ 4.5% นะครับผม4ดาวก็จะอยู่ที่ 95.5% นั่นเองนะครับก็ ถือได้ว่า ค่อนข้างเสี่ยงนะ สำหรับ5ดาวนะครับมันอยู่ที่ 4.5 เนาะถ้าหากว่าอยู่ที่ 12 หรือว่า 30% นี้อันนี้ ผมจะชอบมากๆนะครับ ถัดมานะครับผมเรามาดูเลือกเป้า unit กันต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะถ้าหากว่าเราไม่กดเลือกนะครับผมตรงหัวข้อพิษตรงนี้นะครับเขาจะไม่อนุญาตให้เรากดนั่นเองนะครับผม เราเลือกมาเลยนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ย ถ้า5ดาวตัวไหนเรามีอยู่แล้วนะครับเขาก็จะเขียนตรงนี้นะว่าได้มาแล้วนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมลองกดเลือกดูนะว่า ไอ้ตัวที่เรายังไม่เคยได้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเพิ่มมาที่ 1% นะครับผมแต่ตัวที่เราได้แล้วน่ะมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับมันจะเพิ่มมาให้กี่เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าในส่วนของจุดนี้นะครับผมนี่สติกเกอร์เขามีการระบุด้วยนะว่าที่เป็นเจ้าของแล้วนะครับจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้นั่นเองนะอ่ะ งั้นเราลองกลับเข้ามาดูที่รายละเอียดกาชากันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ เมื่อกี้นะครับ อย่างที่เห็นไปนะว่าตอนนี้เกรด5ดาวก็จะอยู่ที่ 8.5% นะครับทั้งกลุ่มปกติแล้วก็กลุ่มแน่นอนนั่นเองนะครับผม พอเราเลื่อนลงมานะจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับถ้าเป็น mobile suit ที่ เรามีอยู่ในคลังอยู่แล้วนะครับผมเขาจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้จาก 1% เนี่ยขึ้นมาเป็น 3% เลยนะครับนี่หน้าตามันก็จะเป็นในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับผมตู้นี้น่ากดหรือเปล่านะครับ ผมอยากให้มองจุดนี้นะครับผม มันจะมีจุดใหญ่ๆอยู่2จุดนะครับที่ผมมองเห็นนะตอนนี้นะครับผมก็คือการกดเพชรครั้งที่4นะครับแล้วก็การกดเพชรครั้งที่12นั่นเองนะครั้งที่4เนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับนี่หน้าตาก็ตามนี้เลยนะครับผมการกดเพชรครั้งที่4นะเราจะได้ตั๋วสุ่ม5ดาวมา1ใบนะครับแล้วก็ได้ลูกเรืออดัมสมิธมาด้วย1คนนะครับ รู้สึกว่าลูกเรือเขานี่ จะค่อนข้างโหดนะครับผม และก็สุดท้ายนะครับการกดครั้งที่12นะครับตรงนี้เนี่ยคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะมันได้มาทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็จะไปจบอยู่ที่ตั๋วเลือก5ดาวนั่นเองนะซึ่ง เรื่องของตั๋วเลือก5ดาวตรงนี้เนี่ยเขาให้มาค่อนข้างที่จะหนักนะครับผมมันมีโมบิสูที่ยืนอยู่แถวหน้าหลายตัวเลยนะครับค่อนข้างแน่นนะครับผมตรงนี้ก็ลองไปพิจารณากันดูนะว่าจะกดเท่าไหร่ยังไงนะครับแต่สำหรับใครที่ อยากรู้นะครับผมว่าเวลาที่เราจะกดเนี่ยมันจะต้องไปที่เท่าไหร่นะครับโอเค เริ่มจากการกดไปถึงครั้งที่4ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะกดครั้งที่1เนี่ยใช้ที่80เม็ดนะครับผมแล้วก็ครั้งที่2ก็ใช้80เม็ดนะครับ ครั้งที่3จะใช้อยู่40นะและครั้งที่4ใช้80เม็ดนะครับผม นี่คือการลงทุนอยู่ที่280เม็ดนะครับตามนี้นะต่อมาครั้งที่5นะครับบวกเข้าไปเลย80แล้วก็ครั้งที่6 40เม็ดนะครับ ครั้งที่7 80เม็ดครั้งที่8ก็80เม็ดนะครับครั้งที่9จะใช้40นะครับผมแล้วก็ครั้งที่10นะ80เม็ดครั้งที่11ก็80และครั้งที่12นะครับใช้อยู่40เม็ดนั่นเองนะ ก็จะรวมทั้งสิ้น800เม็ดนะครับตามนี้เลยนะสำหรับผู้เล่นท่านไหนที่กำลังคิดกำลังชั่งใจอยู่นะครับผม โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ